ไหนพูดหม่ำหม่ำเลยอยากหม่ำไหมคะ
มัม
หม่ำหม่ำไหนพูดป๊าป๊าดิเรียกป๊าป๊าให้หม่ามีหน่อย
เออ ป๊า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 
เรียกป๊าป๊าให้หม่ามีหน่อยค่ะ
ปะปะปะ
โอเค
<laughs>
อาปาก เรียกเจเจให้แม่ เป็ดร้องยังไงคะ
ปะปะปะ
ไม่ใช่เป็ดร้องยังไงคะเป็ด
กะ
อ๋อกับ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 อืมถูก
กับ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 
เออทำทุกอย่าง
ต้องถูกต้องได้กินค่ะ
เก่งมาก
พี่เจครับป๊าป๊าทีหนึ่งเรียกป๊าป๊าหน่อย
ปะปะปะ
อ๋อ
เอาป๊าป๊าป๊า แล้วแม่ แม่เรียกแม่ด้วย
เรียกแม่ด้วย
แม่ เรียกแม่หน่อยค่ะแม่ แม่
แม่
มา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 
อ๋อ
อ๋อแม่แม่แต่เพื่อส้มและยอมทำทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ชอบมากส้ม
พี่เจครับเสือมันร้องยังไงนะ
อื
โอ้เสือร้องอย่างนั้นแล้วจิ้งจกมันร้องยังไงคะโอ้โห
ม <laughs>
แล้วแมวมันร้องยังไงคะ โอ้โห
โอ้ทำทุกอย่างเพื่อส้ม
โอ้โห
เสียงเล็กเสียงน้อยได้หมดเลยเหรอ
โอ้โหทำได้หมดทุกอย่างอารมณ์ดีสุดๆ
แล้วก็มองกล้องตลอดเวลาด้วย ฮะ มองกล้องตลอดเวลาด้วย
ดูทำหน้าใส่กล้องพี่เจขาสะดือป๊าป๊าอยู่ตรงไหนคะ
ฮะ
สะดือ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอโอ้เก่งมาก
โอ้อยู่ตรงนี้เหรอคะโอ้ เก่งมากเลยค่ะ
ส้มส้มอ่ะอ่ะ
เออส้มส้มเป็นของรางวัล
แลกด้วยส้ม
ตบมือตบมือทำไงตบมือ
เออ
เออส่งจูบทำไงส่งจูบ อ๋อจูบหลังมือ bye bye ยังไง
อืมจุบ หลังมือ
bye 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 bye
บ๊ายบาย นี่ส้มส้มที่หนูกิน
<laughs> อ่ะให้ดมให้ดมกลิ่นมันเป็นแบบนี้ลูกไม่ใช่
<laughs> ให้ดมเฉยๆดม
ให้ดมอ่ะอันนี้อ่ะเนื้อส้มเป็นอย่างนี้แม่ต้องแกะไอ้
อ่า
ใยๆให้น้องหน่อยเดี๋ยวน้องติดคอ พี่เจปิดคลิปก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าในกล้องก่อนแล้ว
ทุจ้าทุจ้า ทุจ้าอ๋อทุจ้า
ทุจ้า อ๋อ ไหนใครบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องนี่ไม่จริงนะใครพูดแบบนี้แม่